เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันเช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะดูจากหน้านี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผม เราจะมาสุ่มกาชานั่นเองนะครับผมพอดีมี deck นี้ออกมาใหม่ครับ Return of the King ครับผม ซึ่งผมไปสะดุดตากับตัวนี้TISTINA รูปทรงเป็นพระเจ้าโคตรผมนี่อย่างชอบ ในคลิปนี้ครับผมมีงบให้ 10,000 เพชรนะผม แล้วก็เรามาดูการ์ดข้างในครับ แพ็คนี้จะมีอะไรบ้างครับผม นี่โอ้โห มาคู่กับ ตัวนี้เลย Hot Red Dragon นี่TISTINA ที่ผมอยากจะได้ นี่โอ้โหอย่างเท่นะครับผม ไม่มีไม่ได้แล้ว จะเล่นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ มี Earth Bound มาด้วยนะ ของใหม่ นี่โอ้โหดู Earth Bound เท่ใช้ได้เยอะเนี่ย มีทั้งหมด 85 ใบครับผมนะ ดูซิว่า 10,000 เพชร จะได้หมดนี้เลยไหม หรือจะขาด UR อีกเยอะแบบคราวที่แล้วอีกนะ ไปชมกันเลยครับ มาครับ 1,000 เม็ดแรกครับผม 10 แพ็คครับ เริ่มเลยครับผม โอ้โห ได้ SR มา 3 ซอง ไปฮะ แพ็คแรก ยังไงเป็นน่าจะไม่ได้อะไรนะฮะ ต่อกับแพ็คที่ 2 เลย แพ็คที่ 2 เปิดมาเป็น R อีกแล้ว เฮ้ย มี SR อยู่ 1 ใบ ก็รูดเลยครับ SR เราจะได้เป็นResonator Core ครับผม แพ็คที่ 3 ครับ SR ของเรานะครับผม กับแพ็คที่ 3 นี่อยู่ข้างหน้าด้วย แต่ยังไงก็การันตีอยู่ในแพ็คอยู่แล้วนะผมแน่นอนครับก็รูดเลยครับผม ยังไงก็อยู่ในแพ็คอยู่แล้วเป็นแพ็คพิเศษนี่อ่ะ Book of Equip อันนี้น่าจะใช้กับTISTINAนะฮะ แต่เรามีแล้วไง แพ็คที่ 4 ไปครับ SR ผมจะได้เป็น เฮ้ย โอ้ดำขนาดนี้ ไม่เลยดำขนาดนี้ นี่มาหนึ่งแน่นอน เปิดเป็นHarmonic ครับ Synchro Fusion ไปครับ แพ็คที่ 5 แพ็คที่ 5 มาแล้ว น่าจะไม่มีอะไร อ้าว มีเฉย มีเฉยก็รูดครับ โอ้โห บอลอันฟีนครับผม แพ็คที่ 6 ครับ ยังไงล่ะแพ็คที่ 6 ก็มาเลย โอ้โห แพ็คที่ 6 น่าจะบอดมืดสนิทดูทรงแล้ว
ไอ้สอง
แพ็คที่ 7 ครับ ยังไงนะครับแพ็คที่7ออกมาโอ้โหไม่มีอะไรก็มืดแบบนี้ก็ดูทิ้งแพ็คที่8ครับผม ไม่เปลี่ยนสีหน่อยเหรอเฮ้ยเปลี่ยนเป็นสีทอง SR มาแน่ครับจังหวะนี้แต่เขาซ่อนนะซ่อนหรือเปล่าสักที่หนึ่งสักใบหนึ่งนะอ้าว เปลี่ยนเพื่อ แพ็คที่9ครับ กับ SR ซะด้วย SR ก็เปิดมาเลยละกันครับผมจังหวะนี้นี่ SR มา1ใบแน่นอนก็ลูดเลยนะ SR ที่เราจะได้เป็นBeast of the TISTINA ครับผมแพ็คที่10ครับผม แพ็คที่10ตอนนี้โอ้น่าจะไม่มีอะไรดูทรงเกลือโอยเกลือทิ้งเฮ้ย SR 1 SR อีก1เป็น SR 2ครับ Earthbound Servant Geo Kraken ครับผม นี่ครับโอ้โห10แพ็คแรกนะฮะ นี่ดูดิความเกลือ ผมได้การันตี UR มา1ด้วยโอ้เกลือจัด ผมบอกเลย นี่แน่นอนว่าล่ะมี UR มาให้1แน่นอนครับจังหวะนี้ ผมคิดว่าไปอีก 1,000 เพชรไปเลยครับ ตีอีก10แพ็คตีโอ้ UR มา1ของจริง ไปเปิดเลย แพ็คแรกครับผม แพ็คแรกเป็น SR ซะด้วยแต่ซ่อน
จะบ้าหรือไง
อ้าว แพ็คที่2เฮ้ยโอ้ถ้ามันจะขนาดนี้นะ SR ก็ไม่มาก็ลูดเลยแล้วกันจังหวะนี้ไม่มีเฉย แพ็คที่3 SR มาแล้วครับผม SR เราจะได้เป็นเฮ้ยโอ้ UR ว่ะเฮ้ย UR มาไงอ่ะ ก็ลูดเลยครับ UR เป็น Deviant Domain ครับผมไปครับแพ็คที่4 SR ฟันด้วยโฮปไป1ทีครับผม number 39เขาจะให้โชคหรือเปล่านะฮะนี่โอ้โหเป็น UR ซะด้วยก็ลูดเลยจังหวะนี้ UR 1 SR 1เป็น Soul Resonator ครับแล้วก็ Vision Resonator ครับผมแพ็คที่5แน่นอนครับ UR ขนาดนี้ UR ที่เราอยากจะได้ที่เราจะได้เป็น วูอยู่ด้านหลังก็ลูดเลยจังหวะนี้ UR ที่เราจะได้เป็นEarthbound Fusion แพ็คที่6ครับผม ยังไงนะฮะ SR ด้วยโอ้โหเปิดมาเป็น UR อย่างนี้ผมก็ลูดเลยครับ UR ที่เราจะได้เป็นเอ้ยมีทั้ง SR UR เลย SR มา Soul Resonator แล้วก็เป็น Earthbound ครับผมปิดท้ายไปด้วย Earthbound ซะงั้นไป2ที่7ครับ เป็น SR ซะด้วย SR นี้ ซ่อนครับซ่อนไม่ดีนะซ่อนไม่ดีนะก็รูดเลยนี่ SR มา1แน่นอนครับใบแรกเลยEarthbound Prison ครับแพ็คที่8ยังไงแล้วแพ็คที่8นะ ก็ไม่มีอะไรก็ลูดทิ้งไป แพ็คที่ 9 ครับผม แพ็คที่ 9 ต้องมาแล้วไหมจังหวะนี้ นี่โอ้เงียบสนิทกระลูดทิ้งได้เลยครับจังหวะนี้ ไม่น่าจะมีอะไร
มึงต้องการอะไรอะครับ
แพ็คที่ 10 นี่ SR ฟันด้วย number 39 ไป1ทีครับ ยังไงอะฟันด้วยเปลี่ยนโอ้ UR ปิดท้ายว่ะ ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะลูดเลยแล้วกันจังหวะนี้มี SR มาด้วยไหมไม่มี UR เป็น Deviant Domain ครับ ผมคิดว่ามันก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวช่วงนี้โอ้ ของจริง อีก10แพ็คครับผมกับ 1,000 เพชรครับ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้างครับผม ไปเลยฮะ นี่ยังไงล่ะโอ้ UR 2ซองว่ะก็เปิดเลยครับแพ็คแรกครับผม นะเป็น SR ซะด้วย ยังไงล่ะ SR ยังไงก็อยู่ในแพ็คนี้อยู่แล้วก็ลูดเลย SR ที่เราจะได้เป็น คีย์หลักเข้ามาครับจังหวะนี้เฮ้ยได้ครบแน่นอน แพ็คที่2เป็น SR ซะด้วยนะ SR มีเปลี่ยนสีไหมไม่เปลี่ยนโอ้โห UR อยู่ข้างในมาแทนครับก็รูดเลยครับ UR ที่เราจะได้SR ก่อนต่อด้วย UR โอ้
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ว่า Exceed เลยตัวนี้ ของดีจัดจัด ไปครับ แพ็คที่3 SR มาขนาดนี้พี่ต้องเปิดเรื่อยๆแล้วไหมจังหวะนี้ มาเลยครับโอ้ SR 2ใบก็รูดเลย SR เป็น Earthbound กับ Time to Stand Up ครับผมแพ็คที่4ฮะ SR ซะด้วย SR แน่นอน3ใบบ้าไปแล้ว SR 3ใบโอ้โห ผมนี่แบบตื่นเต้นมาก3ใบนี้ก็รูดเลยครับผมจังหวะนี้ SR ผมจะได้เป็นอย่างแรก Earthbound Red Dragon เฮ้ยโอ้ UR มา1ครับ แพ็คที่5เอาเรื่องจัดจัด ไม่มีอะไรก็น่าจะเกลือซองนี้ดูทรงแล้ว เทเกลือทิ้งด้วยนะ แพ็คที่6ครับกับ UR ฟันด้วยพี่โฮปไป1ทีนะ โอ้ ดูดิ UR มาแน่นอนครับผมแสดงว่า number 39เขาฟันเบาๆไงถ้าฟันแรงนี่การ์ดน่าจะขาด
โอ้ยเด็กเว้น
หยอกหยอกนะฮะไปเลย UR เราจะได้เป็น UR เป็น Red Reboot ครับผม แพ็คที่7ครับ ฟันด้วย number 39อีกแล้ว number 39มาบ่อยเกินแล้วก็เปลี่ยนสีเป็น SR ซะด้วยฮะจังหวะนี้แต่สีมืดเชียวซ่อนแน่นอนเฮ้ยนี่1ใบ SR มาแน่เป็นแพ็คที่8ครับกับ UR ยังไงละ ฟันด้วย number 39 ครับ และเปิดออกมาเป็นSR UR มาคู่เลยครับผมปรับรูดเลยครับ จังหวะนี้ SR จะเป็น เฮ้ย เอิร์ธบาวอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยดีเวียนโดเมนโอ้ของจริง แพ็คที่ 9 SR ซะด้วยทีนะ ยังไงนะ SR อ้าว คงซ่อนแหละ ซ่อนเหมือนเดิมก็รูดเลย SR นี่อันนี้แน่นอน SR เป็นBeat of the TISTINA ครับผม แพ็คที่ 10 แพ็คสุดท้าย น่าจะโรยเกลือโชว์ไปหนึ่งทีแน่นอนดูทรงแล้วอ้าว
Nice.
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมีทั้ง UR และ SR เลยก็รูดเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ SR เป็นRed Rising UR เป็น Vision Resonator ครับผม นี่ยังไงรอบนี้ UR มาเยอะอยู่ใช้ได้นะ อีก 10 แพ็คครับผม ไปฮะ นี่10 แพ็คโอ้ SR มา ก็ครึ่งๆกันเนี่ย เปิดเลยครับ แพ็คแรกครับผม ฟันด้วย number 39 ครับ และยังไง SR ต้องเปิดแล้วเป็น เฮ้ย UR มาว่ะ SR น่าจะไม่ว่าง เลยให้ UR มาก่อนหรือเปล่าก็รูดเลยครับจังหวะนี้ ยังไงล่ะ UR ที่ผมจะได้เป็น อ้าว เกินบ่อยอ่ะมาบ่อยเกินเหมือนอยากให้เล่นอ่ะแพ็คที่ 2 ครับผม ยังไงฮะ นี่น่าจะโรยเกลือโชว์หรือเปล่า จังหวะนี้โรยเกลือแล้ว เค็มเลยเค็มไม่เค็มวะไม่เค็มซะด้วยครับ SR ครับผม แพ็คที่ 3 SR มาด้วยฮะจังหวะนี้ ยังไงล่ะ SR ซ่อน เปิดแล้ว SR มา 1 ครับผม SR เป็น แพ็คที่ 4 แพ็คที่ 4 น่าจะไม่มีอะไรดูตรงแล้วนะก็หลุดทิ้งเลย แพ็คที่ 5 SR ซะด้วย SR ที่เราจะได้ ตอนอีกแล้วอ่ะเอาเปิดเลยครับจังหวะนี้ไอ้มีวะถือว่าดวงดีใช้ได้อยู่เนี่ย แพ็คที่ 6 ครับผม SR มาด้วยครับฟันด้วย number 39 ไป 1 ทีนะผม SR อยู่โอ้2ใบเลยอ่ะเนี่ย SR โอ้ยังไงล่ะครับ จังหวะนี้มือไม้สั่นไปหมดแล้วครับก็รูดเลยครับผม โคนามิน่าจะไอ้นี่อยู่ ตกใจอยู่อะเจอ2ใบอย่างนี้ปุ๊บให้อ้าว นึกว่าจะมี UR หลงมา1ว่ะ ไม่มีเฉย แพ็คที่ 7 ครับผม ยังไงฮะแพ็คที่ 7 เฮ้ย โอ้ SR 1อะก็รูดเลยละกัน SR ที่เราจะได้ไปโอ้ Book of Equip เฉย แพ็คที่8ครับผม แพ็คที่8โรยเกลือไปหนึ่งทีไปเฮ้ยเกลือบ้านไหนวะเนี่ย สีทอง2เลยเนี่ยโอ้โห top form จริงๆช่วงนี้ก็รูดเลยแล้วกันครับ SR 2ใบที่เราจะได้ไม่ใช่2และ3และ Red Dragon Fallen of the TISTINA และคิมสันไกอา แพ็คที่9ครับผม ยังไงอะแพ็คที่9โอ้โห มืดขนาดนี้อาจจะซ่อนหรือเปล่าก็รูดเลยครับแพ็คที่9แพ็คที่10ครับผมยังไงล่ะ SR ด้วยฟันด้วย number 39นะ อย่าฟันแรงเดี๋ยวกัดฉีก โอ้โห SR 2ใบอยู่ด้านหลังก็รูดเลยจังหวะนี้ SR ที่เราจะได้เป็นนี่เรา Time to stand up Red Zone อีก1ใบ10ใบนี้โอ้มี UR มา2นะ ถือว่าเกลือเกลือยังดีกว่ารอบแรกที่ไม่มี UR เลย นะ กับอีก10แพ็คครับผมไปฮะ นี่ละ10แพ็คนี้โอ้โห
จะบ้าหรือไง
อะไรวะนะมี SR 4ซองเหรอ ข้ามเลยละกัน อ้าว เกลือเฉยได้เหรอโคนามิอย่างชอบ นี่มาอีกแล้วครับ10แพ็คแถม UR มาให้โอ้ผมนี่ดวงดีจริงๆเลย
Yeah, boy.
ไม่อยากจะเชื่อไปครับอีก10แพ็ค นี่ไงล่ะ UR อ้าวอ๋อมาหนึ่งนี่อยู่นี่ ก็เปิดเลย SR สองแรกครับผม สองแรกเป็น อยู่ด้านหลังแน่นอนยังไงก็อยู่ในแพ็คนี้อยู่แล้วก็เปิดมาเป็นปรับเขาให้เอิร์ธบาวอีกแล้วอ่ะแพ็คที่2ครับเอ้ยแพ็คที่2ก็เป็น UR เลยนะนี่อ่ะดูยังไงล่ะ UR ของเรา UR เปิดมา2ใบเลยนี่น่าจะให้ชดเชยจาก12ที่แล้วที่เราไม่ได้นะครับผมก็รูดเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ UR 2ใบเป็นปรับเขาให้ดีเวียนโดเมนแล้วก็คิมสันไกอาครับผม แพ็คที่3 SR ซะด้วยนะ ยังไงล่ะ SR มาแล้ว1แน่นอนยังไงก็ได้ก็รูดเลยครับ SR ที่เราจะได้เป็น แพ็คที่4แพ็คที่4เราจะโรยเกลือโชว์ไป1ทีแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ก็รูดทิ้งไป แพ็คที่5นะผม SR ซะด้วย ยังไงล่ะ SR มาขนาดนี้นี่1ใบแน่นอนเราได้แน่นอนครับ1ใบ SR ที่เราจะได้เป็นเอิร์ธบาวไพซันครับผม แพ็คที่6นะ ตรงนี้เปลี่ยนสีด้วยเป็น SR เฮ้ยเปลี่ยนสีเป็น SR บางทีก็ไม่ได้เนี่ยเปลี่ยนสีผมก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะนอกจากข้างหลังจะเป็นสีอย่างนั้นนะครับผมก็ลองรูดเลยแล้วกันครับเปลี่ยนสีช่วยอะไรไหม แพ็คที่7ครับผมยังไงแล้วแพ็คที่7มืดอย่างจะรูดทิ้งไปเลย แพ็คที่8ครับผม SR ซะด้วยนะ SR นี่มา2เลยครับก็รูดเลยจังหวะนี้ Earthbound และ Fallen of the TISTINA แพ็คที่9ครับผม SR ซะด้วยครับจังหวะนี้ SR UR มาเฉย ก็รูดเลยแล้วกันครับ UR ที่เราจะได้เป็น แพ็คที่10ยังไงล่ะครับแพ็คที่10ฟันด้วย number 39ไป1ทีจังหวะนี้เปลี่ยนสีเป็น SR โอ้ ไม่ SR แล้วมั้ง UR เลยก็รูดเลยครับจังหวะนี้ UR ที่เราจะได้เป็นเลดดีบูทอีก1ใบครับผม หมดแล้ว10แพ็คนี้มี UR ทั้งหมด5ใบนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ SR น้อยไปนิดนึงนะครับผม อีก10แพ็คครับ ดูสิว่าเราจะได้อะไรฮะ ไปเลยครับผม เฮ้ย UR มา2เลยอ่ะ3ดิ UR 3อ่ะโอ้โหตึงๆเลยเนี่ย ไปครับแพ็คแรกครับผม โอ้ย UR มา3ขนาดนี้ผมบอกเลย ไปฮะแพ็คที่2ยังไงล่ะแพ็คที่2ฟันด้วย number 39ครับหรือพี่ฮบของเรานั่นเองเนี่ยผมยังไงล่ะเอ้ยโอ้ไม่ขึ้นเป็น SR อย่างเงี้ยเพื่อนซองนี่ UR ไม่เหรอก็รู้เลยอาจจะเปลี่ยนสีก็เป็นได้นะจังหวะนี้ยังไงล่ะ SR 1แล้วก็ UR แพ็คที่3 SR ซะด้วยนะยังไงก็ได้อยู่แล้วนะแต่ซ่อนแน่นอนจังหวะนี้ผมก็รูดเลย SR
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไปครับแพ็คที่4ครับผม ฟันด้วย number 39อีกหนึ่งที่ ฟันบ่อยงี้ ดาบพี่โฮปบินมาแล้วเนี่ยจังหวะนี้เปลี่ยนสีเป็น SR ด้วยโอ้โห ข้างหลังปี SR ได้แน่นอน1ใบก็รูดเลยครับ SR ที่เราจะได้คือ เอิร์ธบาวอีกแล้วครับผม แพ็คที่5ครับ แพ็คที่5ต้องมาแล้วไหมเปลี่ยนสีเป็นสีทองโอ้สีทองอีกแล้วเฮ้ยบ้าบอก2ใบเลยโอ้ตึงจัดบอกเลยก็รูดครับผมสีทองอย่างนี้ใบแรก เดดไลน์ใบ2เอิร์ธบาว แพ็คที่6นะฮะ ยังไงแล้วแพ็คที่ 6 น่าจะไม่มีอะไรอ้าวมีเฉยได้ไงเนี่ยก็รูดเลยแพ็คที่ 6 Red Rising Dragon ครับผม แพ็คที่ 7 นะฮะ ก็จะเป็น SR ฟันด้วย number 39 ไปหนึ่งทีครับยังไงนะเฮ้ยซ่อนเหรอซ่อนเหรอใบแรกด้วย ใบที่ 2 ก็มี Red Zone อีกหนึ่งแล้วก็เป็น Pay of the TISTINA ครับผม แพ็คที่ 8 นะโอ้โหเป็น UR ซะด้วยครับผมอย่างนี้ลุ้นจัดเลย UR อ้าว UR อยู่ไหน ก็รูดเลยครับ ซ่อนอยู่นี้แน่นอน UR ของเราเป็นนี่ยังไงล่ะ Devent Domain TISTINA แพ็คที่ 9 ครับผม SR แน่นอนครับมาแน่ครับแพ็คนี้นี่หนึ่งใบที่เราจะได้ครับเดี๋ยวเปิดเลย SR ที่เราจะได้เป็นนี่ Red Dragon มาบ่อยจัดอะ แพ็คที่ 10 ครับผม เป็น UR ปิดท้าย UR ปิดท้ายขนาดโอ้ SR 2 UR 1ดวงดีจ้าผมบอกเลยก็รูดเลยครับจังหวะนี้เป็นไงล่ะ SR เฮ้ยใช่เหรอ SR อีก 1 SR 2 UR 1 UR 2นี่ครับโอ้ ดู UR รอบนี้ได้มา 5 SR ก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ อีก 10 แพ็คนะผมดูซิว่า TISTINA เราจอกครบเซตไหมฮะ ไปเลยครับ อันนี้ผมว่าไม่น่าใช่แล้ว รอบหน้าคุณจะมาให้นี่ผมอีกหรือเปล่าเนี่ย การันตีเนี่ยแต่ผมข้ามก่อนเลยนี่การันตี UR โอ้โหสมควรแล้วที่ข้ามนะฮะ
กวนตีนขมับแม่ง
จังหวะนี้ มันไม่มีอะไรจริงๆนี่เป็นไง UR อีกหนึ่งด้วย ก็ไปต่ออีก10แพ็คครับ เอ้ยโอ้ได้ UR มา2ซองครับผมก็เปิดเลย SR ซองแรกนะครับผม SR ที่เราจะได้ซ่อนด้วยเหรอซ่อนเหรออ้าว
ไอ้สอง
แพ็คที่2ครับ SR ซัดด้วย แล้วยังไงล่ะ SR ที่เราจะได้อุ้ยแน่นอนสีทองขนาดนี้สีทองเหลืองอลามเชียวนะ SR เปิดมาเป็นอ้าว เลนไล แพ็คที่3นะครับผม ยังไงล่ะแพ็คที่3ก็เปิดมา ดำเมี่ยมเลยดำปิดปีกระลูดเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ยมาว่ะมาหนึ่งอ้าว แพ็คที่4นะผม UR ด้วยฟันด้วย number 39ไปหนึ่งที่ และ UR ที่เราจะได้นะผมเป็นอะไรครับลูดเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ยังไงล่ะ UR อ้าว แพ็คที่5ครับผมโอ้โหมืดขนาดนี้ดูน่าจะไม่มีอะไรแน่นอนครับผม ก็เลยลูดทิ้งชิวๆแพ็คที่6นี่ยังไงเรา แพ็คที่6ก็UR ซะด้วยโอ้โหบอกเลยคนลุกสู้เลยจังหวะนี้ ยังไงละอ้าว SR 3ไปเฉย UR ผมอยู่ไหนก็ลูดหา UR ก่อนละครับผมจังหวะนี้ยังไงล่ะ SR 1 SR อีก UR เป็นโอ้กับดักเทพนี่อาทิตย์ที่หน้ามาอีกหนึ่งครับผม แพ็คที่7ครับ เปลี่ยนสีเป็นสีทองฟันด้วย number 39ไป1ทีแล้วยังไงเปลี่ยนสีมาขนาดนี้แล้วนี่มา1ใบแน่นอนครับได้ละ1ใบก็ลูดเลยครับผมยังไงละ เลโซเนเตอร์คอร์เซ่ แพ็คที่8ครับผมยังไงล่ะ SR ก็เปิดเลย SR ของเราโอ้โห SR ซ่อนตรงนี้ก็ลูดทิ้งรอดู
โอ้ยเด็กเว้น
แพ็คที่9ครับผม ซองนี้มี SR แน่นอนครับสีแบบนี้ เหนื่อยใจ มีเฉย แพ็คที่10ครับผม SR ปิดท้ายขอสวยๆหน่อยได้ไหมฮะ ขอสวยๆหน่อยปิดท้ายขนาดนี้ ใบสุดท้ายก็ลูดเลยแล้วกันเอ้ย SR มีซองเหรอ3ว่ะก็เป็นคริสตัล TISTINA แบนคิงแคปโคแล้วก็เลดรีบูทครับผม โอ้10ใบนี้ได้มา SR ได้มา4ใบ ไป UR ได้มา4ใบครับ SR ได้มาเยอะอยู่พอสมควรนะผม ถือว่าใช้ได้นะฮะ ไม่ขาดทุนมากนะเนี่ย มาครับกับ10แพ็คท้ายนะผมดูซิว่า เราจะได้ครบไหม ไปเลยฮะ มาครับผม ทำมาจากขนาดนี้ก็กดข้ามเลยอ้าว
หมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
มาฮะเรามาดูกันนะว่าได้อะไรไปบ้างนะผม นี่โอ้ยังขาดดูเด้ โอ้ดูถ้ามันจะขนาดนี้แล้วเราน่าจะไม่ได้เล่นแล้วดูทรงแล้ว โอ้ดูเด้เอ้ยจับย่อยได้อยู่นี่อ่ะ ตัวนี้ก็มันได้แค่2ใช่ไหม จับย่อย จะดีไหมเนี่ยดูทรงแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้ได้มา4 อยากเล่นTISTINA ก็ถือว่าได้ครบไหมไม่ครบนะถือว่าโอเคอยู่ ไม่ได้น่าเกลียดมากมายอะไรนะครับผม ยังไงก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมอันนี้คือการ์ดที่ได้ทั้งหมดจากแพ็คนี้นะผม นะ ที่ไม่ได้ก็จะมีใบนี้ใบเดียวนะ ต้องไป craft เพิ่มดูทรงแล้วแต่ craft ยังไง craft ได้อยู่แล้วล่ะแค่ใบเดียวนะ เราแค่หาไปอื่นย่อยนะครับผม เนี่ยไปละ ถือว่า คุ้มอยู่ขาดแค่ใบเดียวเท่านั้น บ๊ายบาย